มาแล้วเช้านี้ วันนี้ต้องลงน้ำยานะครับพ่นสีเอา เมื่อคราวที่แล้วนี่ก็ทำไปเยอะนะครับ ทำไปเยอะ วันนี้ก็จะมาทำการพ่นสีรอง แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูช่างก่อน ตอนนี้ยังเช้าอยู่ ยังทีมงานก็ยังมาไม่ค่อยครบ
ปูไปเอาของอยู่ ไปเข้าห้องน้
นี่ช่างน้อยช่างน้อย <laughs>
มาเอาขาดถุงมันกัน
เอาผ่าอบข้างหลังบอกครับ
แต่มันสิถือลูกค่ะ
อ๋อมันจะถูก
มันต้องไปเอาหนูให้คนแม่มันไหน ว่าขาดถุงเลยบ่ได้
บางครั้งมันต้องใช้ไอ้ช่างเฉพาะทางเนาะ เอ้า ไปซื้อมาจากไหนเร็วแท้ นี่ โอ้ นี่นี่
อุปกรณ์ก่อสร้าง
ไปซื้ออุปกรณ์มาแล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวจะมาติดองค์พระด้านหลังหน่อย
แต่ว่ามันจะดีกันคือไม่อีกอย่างมันบ่พอมันหลายองค์
เวลาพ่นมันต้องทำบริเวณให้เรียบร้อยก่อนเนาะ นี่ต้องติดขอบ เอาเทปมาติด
นี่น้องเลิกไหมซื้อหยังไหนเนาะบ้านโอ้ย
นั่นแหละสูเลยดึงขาแล้วเด้อผม
ได้บ่มันจะเป็นขายนะ
เขามีไม่แค่หน้าเลยแค่หน้าคุณขา
จ้าคือเป็นแข็งลูกก็บาปเด้อ
ผมนั่งเลิกกันอันเห็นมันคล่องแต่หยุดซะก่อนนี่น้ำมันและสีคนเสียงก็เข้ากัน ถ้าพี่ดังก็ไม่ได้อยู่ถ้าพี่ดัง
เหยียบเลยเหยียบเลย ห้ามล่วงอย่างเดียว เหยียบได้เลยห้ามล่วงเด้อ
ลูกคนโตแบบ
เออไม่ต้องกลัวอวบอวบอวบผิวพรรณดีอยู่ ต้องใช้การพ่นงานถึงจะออกละเอียด
ละเอียดกว่าทาอันนี้
สวยสวยสวย แผนกขัดก็ขัดไปก่อนล่วงหน้าครับทางโน้น
ใช้กระดาษทราย
ต้องเอากระดาษทรายขัดไปเรื่อยๆ